ดำมาเอิดอัดมานานแล้วนะวันนี้ลูกรักรวมตัวกันละมาวันนี้ลูกรักรวมตัวกันมาสร้างกระถินลาลามาทาลามีสร้างบารมีสิ่งดีประเสริฐพรใดงามเลิศประเสริฐนานา นารวมพลมาช่วยร่ำรวยลูกค่ะรวมพลมาช่วยร่ำรวยลูกค่ะจะทำอะไรละนากิจการงามตาเงินทองล้นฟ้ามีกินข้าวของเหลือขนามากมายมากมีใครกินไม่ได้ใครกินไม่หมดใครยังมีไม่มีบ้านมีรถอดอดนำมาพาขอให้เกลือดกลนผู้คนละดาดาทรัพย์สินของข้ากระจายทั่วรากันนะมากมีคนที่อยู่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้คนที่อยู่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นไม่ได้มากันวันนี้ลูกยาจะไกลจะไกลต่างแดนต่างไทยก็ให้ได้ไปกำไรทุกคน จะได้มากน้อยเกินคอยมากนาไม่ต้องอิจฉากันนะลูกยามันไม่เท่ากันนะบารมีดังว่าก็นั้นทุกคนตังในกระเป๋ามันก็ไม่เท่ากันตังในกระเป๋ามันก็ไม่เท่ากันใครจะซื้อใครจะฟันก็เรื่องของมันละจะลูกยาแต่ข้าให้ไปตัวนี้ตัวนี้แต่ข้าให้ไปตัวนี้ตัวนี้ ก็แมงเว้าแมงวีมันจะบินกับพี่ก็ช่างมันนะข้าให้ตัวนี้ไปด้วยไปด้วยข้าให้ตัวนี้ไปด้วยไปด้วยบอกว่าลูกข้ารวย รวย รวย รวยรวยละจะลูกเจ้าข้าให้ตัวนี้ไปเป็นกระพีข้าให้ตัวนี้ไปเป็นกระพีก็แถมตัวนี้อีกสิ รวยทั่วพื้นทอระนีละจะลูกยาใครมารวยใหญ่ใครไปรวยด้วยใครที่เข้ามาช่วยมีแต่รวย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  เปิดแล้วถูกเลขถูกคุณถูกเบอร์ถูกหวยกันนะลูกยาวันนี้ค่าแถมให้อีกตัววันนี้ค่าแถมให้อีกตัวจะได้ไม่ปวดเมื่อยเนื้อตัวละจ๊ะลูกยาค่าแถมตัวนี้ ก็ให้รวยทวนทั่วทุกตัวทุกตัวละจะลูกยาพวงมาลาพวงใหญ่สวยนะดีด้วยพวงมาลาพวงใหญ่สวยนะดีด้วยใครเจ้าของพวงมาลาขอให้เจ้ารวย ถูกเลขถูกเบอร์ถูกหวยงานก็ดีด้วยเงินทองมาช่วยผู้คนมาชูมาชุบอุปถัมภ์ลูกหลานของข้ามาชูชุบเอ๋ยอุปถัมภ์ลูกหลานของข้าให้หอมเหมือนดอกกระดังงา จะทำอะไรเล่านะมีแต่คำว่า สุขสมพิลมทันใช้เงินนะทองแตกหนอแตกใบแตกยอดสวัยละจะลูกยาในน้ำ ในนา พอพวกเจ้าทำการบ้านทุกคำทุกเช้าได้ดีได้ดีตัวนี้อะไร ปาเงินนะปาทองก็มาช่วยพวกเจ้าให้ได้เงินนะเป็นกอง สาธุ จะได้มีแหวนเพชรมีเงินนะมีทองกันนะทุกคนผู้ใดอดอยากไม่จากไปแล้วผู้ใดอดอยากไม่จากไปแล้วเพราะเจ้าเป็นลูกแก้ว ของพ่อดำมานั่นแล้วละจะลูกยาวันนี้ลูกของพ่อนะมากมีรวมตัวกันนะสิมาได้กี่คนเล่าคนดีละจะลูกยามายืนข้าเนยเอื้อนเอ๋ยหน้าข้ามายืนข้าเนยเอื้อนเอ๋ยหน้าข้าผู้ใดไม่ได้มาก็ส่งเสียงจ้าจ้ากันนะมากมีโอ้ยหายใส่โตกูมาป่าป่า โกโซโตมา เอายืนสินะข้าไม่ได้ให้มาเทียงเอายืนสินะข้าไม่ได้ให้มาเทียงเอาโคเชโต
ลูกพ่อเก้าคนลูกพ่อเก้าคนลูกพ่อ คนอื่นไม่ต้องลุก
ทุกคนเบาปู
นั่งลง ลูกปูดำ
เอาเปิดละเอ่ยเฉลยลูกยาใครที่ไม่ได้มาก็ส่งเสียงนำพาละจะมากมีอยู่ใต้ภูเก็ตนะไม่ได้มาด้วยอยู่ใต้ภูเก็ตนะไม่ได้มาด้วย โกโตเซโตโกมาปาปาปาโตเซเนโกมาปาโชโรมาคาปโตโรโกปาปาชิโตโกปาปเซติโกปาปาเชนโกมา เอาอธิษฐานแล้วบอกข้าด้วยละจ้าลูกยาอยากจะได้โชคใหญ่ก็ไปได้มีอยากจะได้โชคใหญ่ก็ไปได้มีอยากจะได้สุขสีก็โชคมากมีในดวงชะตาข้าบอกว่าห้ามห้ามดอกจำมาปีห้ามมาถิ่นนาทีในที่นี้จำไว้ลูกยาห้ามดอกจำปีเข้ามารบกวนเดี๋ยวเจ้าก็จะเรจะรวนจะเซจะสวนจำมาไว้ลูกจะห้ามดอกจำปีเข้ามาถิ่นที่จำกันได้ไหมทุกคนเล่าสิ เขียนโตสมบุมบำกัวชายไทยใสโตโกมาโปเซติโกมาปาเซโตโกมา พรที่สุขสีเป็นแก้วมณีละจะลูกยายามพ่อออกรบบรรจบที่ท่าพระแสงข้านา โพธิเสนุโกมาปาปาปา อย่าลืมอาบแสงจันทร์สิบห้าคำเพ็ญนะลูกยาสวยสาลูกว่าปาเซนโตโกมาปาโตโรโกปา ช้างมาพลทัพที่ท่ามารวมพลนาละจะมากมีสังวานมีเล็กสังวานมีน้อยสังวานมาห้อยจะได้ไม่เคลื่อนไม่คอยจะมีเงินละไม่น้อยละจะลูกจ๋าเงินนั้นมีเงินนะด่วนมาช่วยลูกข้าเงินมีเงินด่วนมาช่วยลูกข้า ข้าวหน้าละนะ โอทาเซนโตโกมาปาตาเต เจ้าจะได้ไม่หาปลาคนโตเซนเตแต่ตามาปาตาแต่เจ้าจะได้หาโพธิโตกุมปามโกกันโตโกปาปาทีโตไก่ใสโกยตาทองหยิบทองหยอดกันแล้วนะ มาเต็มตะกร้า รวมกันละนะละจะมากมีได้กันแล้วนะว่าแปดร้อยหกสิบสี่ หาบหน้าคนดี โอเชนะจับโกปะโกเชโต ชนโตโกมาปาเชนโตโกปะโก ก็เปิดลำมาพีละจะลูกยาปลาเล็กปลาน้อยมีถ้อยดีค่ะเอาดินมาถมพื้นทอละนีค่านาละจะมากมีแล้วยกสารค่ะไม่ใช่แบบนี้แล้วยกสารค่ะไม่ใช่แบ บนี้สาโลกานเต สาลาวังแก้วน้อยเส แล้วเอาสรีระธาประดับตรงกลางละนาละจะมากมีตัวนี้ออกไปมันไม่นำใส่ตัวนี้ออกไปมันไม่นำใสมันไม่มาตรฐานใหญ่ แค่ชั่วคราวรับรองข้าไว้จำได้ไม่เราลูกยาโอ้ยเชียนโตเซนโตกวาบาปาโตโลกมาเชียนโตโกมาปาเชียนโตโกยใช้ตัวหายหาโปชาโตโกปาจิชัมพูโกยหายตัวใส่ตัวคำพูหาหาเตโจโลโกมาปาจิลิโกมา อย่าลืมเราเอ้ยปาเงินปาทองเจ้าหาบมาแล้วมากระนองแบบนี้ได้ไงเจ้าของป่าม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 าด่วนเจ้าของป่ามามานะมาด่วนเจ้าจะได้โชคใหญ่เป็นขบวน เจ้าเอาลงมาที่ลูกยา โจโตโกมาข้าบอกให้หาบลงมาเจ้าเอาป่าไปลอยฟ้า มันจะเกิดอะไรลูกข้า แค่โตโซโตกาบากา ใครเป็นผู้ทำให้แม่ทั้งถูกใจฐานะลูกยามันทำข้าเหมือนเด็กเลยวะลูกว่ามันทำข้าเหมือนเด็กเลยวะลูกว่าแต่มันตั้งใจมา เยโตโตบาโปปา เยโตโต เอาจอนทำทำได้แต่จนออกไม่ได้ยังไงกันนะช่วยหาบช่วยหามกันมากันมาก็โชคใหญ่มันหนักแบบนี้ลูกค่ะ คนไปให้เต็มบ้านเลยลูกยา เล่นโตไข่ไข่ไข่โตมา โตใส่ใส่สาม เย็นตาสามโตปากปาก นี่แหละนันนานาหายากเอายากดังว่ามนุษย์นันนานาและจะมาปีข้าเจ้ามือตรงตรงเจ้ามือกงกงเจ้ามือตรงตรงเจ้ามือกงกงพวกเจ้าก็ไม่ต้องคง เข้าใจไหมลูกยา เอาเจ้ามาตรงนี้เจ้ามาตรงนี้หาบมาให้ดี ปลาตัวใหญ่พ่อ ปลาตัวใหญ่ เอาหนักเนื้อหนักทองมา เจ้าดึงทูบออกไปลูกอย่า ทูบไม่ไหมอย่ามาให้กูหน้า ทูบมันไม่ติดดึงออกให้หมด ดึงไปชั้นไต่ทิ้งให้ไกลๆลูกค่ะ
นั่นไงสามอัน
ชวนต่อยชวนโตกลับมาที่มันเดชที่มันดับมันไม่ติดนำไซอย่ามาอยู่หน้าศาลทุกที่จำไว้เราจะลูกอย่าเพราะว่านั้นสิพินโตเกมาผีไตหงผีทหารมาจะเข้าแทรกมาจำไว้นะลูกอย่ามาจะผจญหนาเจ้าจะไม่ได้เต็มที่ไปทุกที่ดังว่าเข้าวัดเข้าวาสิ่งศักดิ์สิทธิ์มากมีให้เจ้าสนใจกันหน่อยลูกเอ๋ยอย่าจุดแล้วเฉลยเอื้อนเอ่ยทีท่าผวยตวยโต
ไม่เป็นไรอันอื่น
เอาเจ้ามาตรงนี้
ที่มันไม่ที่มันไม่ติดที่มัน
เอาเจ้าห่างไว้ลูกอย่า เอาเจ้าผูกก็เจ้าเอาออกด้วย เอาเจ้าช่วยกันเอาออกนั้นใส่ เจ้าจะได้เต็มที่ งวดที่ผ่านมาคนดีเจ้าได้กี่ปีลูกอย่า เจ้าสี่สิบหกใช่ไหมลูกยาเจ้าหาบมาเจ้าก็เอาหกสิบสี่ไป มันมาน้อยแต่มันไปแก่มันมาน้อยแต่มันได้มากโอ้จัมบาโตไอเศรษฐีคนใหม่ เอาเจ้าห้อยไว้ยังไม่ต้องจับข้ายังไม่ให้ไป เอาตอนโตเจ้าดูหน้าไว้เอาเจ้าเปิดโชว์ไว้ เอาเจ้าดูหน้าไว้นะกลัวไตโซตยตยดูหน้าผากดูหน้าไว้ตอนนี้สีอะไรลูกอย่า เจ้าดูกันไว้เอาเจ้าหันไปให้คนโตยใส่ เจ้าดูหน้าไว้นะลูกอย่า อ่ะดูไว้นะคนตีสิเดี๋ยวข้าเสกให้เจ้าตีเจ้าจะไม่ใช่คนนี้ เพราะว่าอะไร เจ้าเป็นทหารม้าของข้า
สาธุ
ยังมีอีกผู้ ข้าเห็นแวบแวบแวมแวม ข้าเห็นแวบแวบแวมแวม ก่อนจะมาหาข้าเช็ดแล้วเช็ดอีกขัดแล้วขัดอีกใช่ไหมลูกยา โตโตมามา มันเปื้อนมันเปิดเลอะเทอะไม่ได้มันบ่นเขาตลอดไป ใช่ไหมลูกยา แกโตใช่ ดุยดุย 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 ดุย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  ดุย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  ดุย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  ดุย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  ดุยดุย ดุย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  ช้อนโตโกมา เจ้าอธิษฐานไปเจ้าจะเอาสักกี่ใบ งวดนี้เจ้าอธิษฐานไปเจ้าจะอัดสักกี่ใบ เจ้าอ้าวเจ้าแล้วแต่ปู่ค่ายใบเดียวเจ้าเอาไหม เจ้าจะเอาเท่าไหร่ของมนุษย์เจ้าว่าไป อธิษฐานตอนนี้เดี๋ยวข้าเสกแล้วเจ้าดูหน้านะเอโตโชมาเปิดมาเปิดมาให้กันโตกูมาสารถีกันตีเมืองพวกบ้าค่ะพันตีโสโคไม้ชัยชูคูอินดาชัมโปไทโชโคย้ายอยู่อีซุยอินดาอูกัมมุกุมกูกูกูอินดูมา ค่ะ ปะโคเตเตมาขายอินโตโกมาป่าอินโตโจมาป่าอินทาโตโกเชเตอันยันโกหาอาใจโทโกมาป่าป่าเชโตโกมาป่าเชโตโกมาป่าโตรวยเห็นโตให้เห็นโตได้เห็นโตดีมีล้วนโตโกกำไรล้วนโตโกเศรษฐีใหม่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  เศรษฐี อ้าวเจ้ามองหน้าไปสิ สีเปลี่ยนไหมลูกยา เปลี่ยนไหมคนดี เปลี่ยนไหมลูกยา เปลี่ยนเป็นอะไร ใช่ไหมลูกยา อ้าวเจ้ายืนหันหน้าแล้วอธิษฐานมองตรงหน้าขนตามองตาค่ะ เชนโตโคมามามา หาไป หาไปมีแต่กำไรหาไปมีแต่กำไรหาไปมีแต่กำไรให้มันได้เงินใช้เงินมาไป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 อยู่บ้านมัน หาไปหาไปมีทองทันใช้ไปไปบ้านมัน เห็นโตโคมาปาสาโตโคโคมา แล้วอย่าลืมเอาม้าเอาช้างมาให้ค่ะ เข้าใจไหมลูกค่ะอ้าวเจ้าดูสิแสงมันอยู่ไงเปลี่ยนไหม เปลี่ยนสองสีแล้วใช่ไหมอ้าว อ้าวไปอธิษฐานหน้าค่ะสีที่สามเจ้าจะเปลี่ยนเจ้าอันโตโกมาดูหน้าค่ะหมวกมันบังเจ้าไปยืนตรงหน้าจ้องลูกตาค่ะทั้งสองตา เรียนโตใจไข่โคโมมามา โคกะมารวยรวยกะมะได้ได้กะมะให้ให้กะมะเอาไปเอาไปลูกค่ะมาแล้วดีมิจะรวยมิจะรวยมิจะช่วยมิจะช่วยมิแต่คนรวยไม่มีคนป่วยไม่มวยดังว่าจะทำอะไรโชคดีสมใจก้อนเตเกมลูกข้าได้เงินก้อนใหญ่แถมได้สบายทุกคนลูกอย่าได้บ้านได้รถไม่อดดังว่าเอ็นโตเกมาหาผลจงสละเด็ดมา เขียนโตสายชัยชัยโชโกมาปานชีนติ เขียนไตสา สีที่สามจะเปลี่ยน เขียนโตโกมาเพราะไปตุยโกมาโกปา เขียนโตสีทีเพราะอาชาข้าม้าเอกม้ากองม้ากลางกองขังนั้นหนาอารากาตีเขาเป็นคุณคุมเราจะลูกข้าเอ็นโตเกมเป็นคนดูแลทั้งช้างม้าเราจะมากหนึ่ง เสียดายนำไซมันไม่ได้ใส่กำไรมามันเป็นมีกำวัตถุมีกระพวนตีตามันยังไม่ได้ใส่มา เขียนโตสามปูพูดใส่ใช้หันตู้ใจใจโตมา เขียนโตโค้ยชัยใจใจตาเอาเจ้าหันหน้าสีเปลี่ยนไหมลูกยา ขาวขึ้นกว่าเดิมไหม อ้าวเห็นไหมอะไรเจ้า อ้าว ใสกว่าเก่าไหมลูกยา ใสกว่าเก่าเอาเจ้าหอบเงินไปกากระปุกกากระเป๋าเจ้าไป สองทางไปกลับบ้านไปไปเอาไว้ในรถเจ้าเลย เออ รถทะเบียนยางรถทะเบียนยาง ไปแล้วเจ้ากลับมานะไม่ใช่ไปแล้วไม่กลับนะ เพราะมันยังไม่ติดรูปอันนี้ทำมันถูกมันทำตามคำบัญชา โตสาว เกตโตโกปาปาโชโตมา ลูกข้ามีทั้งหมดโชโตโกมาสิบสองคน มาปัจจุบันชาติข้าได้เจอลูกข้า คนที่หนึ่งคือนางพญา ชื่อว่าลำดวน นางพญาลำดวน ขันโตเกอร์นามคือเป็นมนุษย์ชื่อเมตตา เอ็นโตเจ้ายังไม่ได้ไปคุยกัน คนที่สอง กึกก้องคือแม่เรไร ก็คือผู้นี้ นามว่าเรไร ผู้ที่สอง